ผมพันเอกพัชริศพันธนีผู้การสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศครับ
ครับ พอเองเนี่ย ตำแหน่งอะไรครับ
ผมผู้การนะสอบสวนงานสอบสวนสภ.ลำปลายมาศครับ
สอบสวนนะ
พันตำรวจโทคมจรัส
รองผู้การป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศครับสปนะ
ผมพันตำรวจโทกฤษประทุงามรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศครับ
ครับสืบ
ครับ
ครับ ครับเจอรับใจด้วยครับผมสป
ความเคารพ ผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนและตรวจราชการสอง กองตรวจราชการสามสำนักงานจเรตำรวจ ลงหน้าไม่หัด มือลง ตามระเบียบครับ
ก็ เรียนท่านผู้กำกับ หัวหน้าสถานีสภ.ลำปลายมาศนะครับท่านรองผู้กำกับ สารวัตรข้าราชการตำรวจสภ.ลำปลายมาศทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมคือตัวแทนนะครับสำนักงานจเรตำรวจนะฮะมาตรวจราชการประจำปีห้าด้านของพวกเรานะครับ ซึ่งสภ.ลำปลายมาศเนี่ยอยู่ในระดับที่สามของสจวบุรีรัมย์นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ แถวนะครับ รถเอาอง ถอดหมวก ครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปนะครับว่าใครผมยาว ใครแต่งกาย เรียบร้อย ให้โอกาส ให้โอกาสให้เรียบร้อย ผู้ตรวจเชิญเชิญดูหน่อยครับผู้ตรวจ ไม่เป็นไรผมดูเองนะ รถ สวมหมวก เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะถ่ายรูป ให้พวกเราเดิน เดินหน้าทุกทุกแถวนะท่านเดินหน้ามาแล้วกลับหลังกัน โอกาสอย่างนี้นะถ่ายรูปนี้แล้วก็ทางสถานีจะลบ ถ่ายเราดูด้วยนะครับ เดินหน้าโลกนะ อาจารย์ดูเอา ตั้งแถวนะพวกแถว
แต่ละคน เลิกพร้อม
พันตำรวจโทสมศักดิ์วิเศษดีสารวัตรสอบสวนหัวหน้างานคดี ปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนเวรประจำวันนี้ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ปฏิบัติหน้าที่เวรประชาสัมพันธ์
ผมดาบตำรวจประจักษ์เย็นตำแหน่งผู้หมู่ของการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรลำปลายมาศปฏิบัติหน้าที่สิบเวร
แล้วแล้วงานอื่น
มีติงนิดหน่อยบ้างบางส่วนครับเล็กน้อยครับ เช่นห้องน้ำคนพิการอะไรนี้ถ้าถ้าจะ
การบริหารและพัฒนาบุคลากรนะครับเป้าหมายในการตรวจให้หัวหน้าหน่วยมีภาวะผู้นำในการบริหารงานและก็ข้าราชการตำรวจส่วนใหญ่ ดีฮะหัวหน้าหน่วยที่นี่ดีมากครับนะครับเรื่องเบี้ยเลี้ยง ก็ได้รับการโอนเข้าบัญชีทุกนายนะ ไม่มีปัญหานะครับปัญหาอุปสรรคไม่มีนะแล้วก็ ตรงนี้ ให้ให้เสริมเพิ่มเพิ่มเข้าไปนะฮะ ทำเพิ่มเข้าไป